พรหมบุญ พรหมบุญ น้องพรหมบุญ โอ้โห เจ้าหนูนักเตะพรหมบุญ เดือนหน้าก็จะเจอกันแล้วนะลูก พรหมบุญ โอ้โหโอ้โห พรหมบุญ ปวดออกมาเชีย ได้ข่าว ดิ้นทั้งวัน น้องพรหมบุญ โอ้โหโอ้โห จะยืนนะลูก
สะดือดำ เส้นดำปี๋เลย
พรหมบุญ น้องพรหมบุญ โอ้โห กวาดไปทั่วเลยนะจีบไปทั่วเลยนะ พรหมบุญ ทำอะไรอยู่
เตะบอล
พรหมบุญ ตอนนี้พี่หลับแล้วนะเห็นไหมดูพี่ไหม พี่นอนเอียงหลับเนี่ย ผม ยังไม่ง่วงหรอครับ พรหมบุญ
ผมยังไม่ง่วง ผมหิว
บุญ พรหมบุญ
แม่ก็เลยหิวด้วย
อืม พรหมบุญ พรหมบุญ พรหมบุญ
ไหนนะ เงียบไปแล้ว
น้องพรหมบุญ บิดขี้เกียจนะเมื่อกี้ พรหมบุญ
พอจะหลับ
พรหมบุญ พรหมบุญ น้องพรหมบุญ พรหมบุญ ปะทุปะทุโอ้โห อะไรลูก
เจ็บ
อะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
อะไรจ้า
น้องพรหมบุญหิวไหม หิวไหมครับ
หิวครับ
โอ้โห ทีบทองแม่
หาอะไรกินก่อนนะครับ
ครับ